มีคำถามแบบพื้นฐานค่ะปาว่าธาตุอาหารหลักกับธาตุอาหารรองเป็นยังไงคะ แตกต่างกันยังไง
ธาตุอาหารหลักก็คือธาตุอาหารพืชนี่นะที่พืชต้องการในปริมาณมากกว่าธาตุอื่นๆถ้าจะแบ่งเป็น3กลุ่มกลุ่มที่1ธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมเมื่อกี้ธาตุอาหารหลักก็คือมี3ตัวก็คือ NPK แต่จริงๆมีมากกว่านั้นมีอีก3ตัวทั้งหมด6ตัวมีคาร์บอนออกซิเจนไฮโดรเจนเห็นไหม6ตัวแต่3ตัวที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ยมันได้จากธรรมชาติแต่ NPK เนี่ยคุณต้องหาเงินไปซื้อใส่เข้าไปให้กับต้นพืชนี่คือธาตุอาหารหลักส่วนธาตุอาหารรองคืออะไรธาตุอาหารรองคือธาตุอาหารที่พืชต้องการในปริมาณน้อยกว่าธาตุอาหารหลักอันน้อยเป็นครึ่งหนึ่งเลยนะเหลือใช้แค่1ใน3 1ใน4เพราะฉะนั้นตัวที่ธาตุอาหารรองก็คือแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถัน3ตัวนี้
สรุปนะคะว่าธาตุอาหารหลักกับรองคือตามชื่อเลย หลักแปลว่าพืชเนี่ยต้องการใช้ในปริมาณที่มาก
ถูกต้อง
ส่วนรองเนี่ยก็คือต้องการใช้ในปริมาณรองลงมา ปริมาณรองลงมาขนาดไหนก็คือเกินครึ่งนะ ส่วนธาตุอาหารหลักก็จะมีอยู่ 6 ตัวนะคะ ที่เรารู้กันอยู่แล้วก็คือ NPK เป็นตัวที่พืชไม่สามารถดึงมาได้จากธรรมชาติจะต้องใส่เพิ่ม เราก็ต้องไปซื้อปุ๋ยมาใส่เพิ่มเนาะ
ครับ
อีก 3 ตัวเนี่ยก็จะหาได้จากธรรมชาติค่ะ ก็มีออกซิเจน คาร์บอน แล้วก็ไฮโดรเจน ส่วนธาตุอาหารรองนะคะ ก็จะมีแคลเซียม แมกนีเซียม แล้วก็ซัลเฟอร์ หรือว่ากำมะถันค่ะ เดี๋ยวในคลิปถัดไปเนี่ยจะชวนป้ามาเล่าให้ฟังนะคะว่าปุ๋ย NPK เนี่ยมีหน้าที่อะไร แล้วเราจะเลือกใช้ยังไงในแต่ละช่วงอายุการเจริญเติบโตของต้นพืชค่ะ